มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ณ บริเวณบ้านผู้ประสบอัคคีภัย หมู่ สิบเอ็ด ตำบลหนองขนาก อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โดยมีนายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่ครอบครัวนายประวรญาตรา ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับความเสียหายทั้งหลัง ครอบครัวนี้มีสมาชิกอาศัยอยู่ด้วยกันจำนวน เจ็ด คน การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โอกาสนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มอบเงินและสิ่งของแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้วย